มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวอีสานสิพามาเบิ่ง อาร์มค่ะ อาร์มเนาะ อาร์มโลโก้เนี่ยค่ะตำแหน่งของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้เพราะว่าทางราชบุรีเพิ่นสั่งเข้ามาเนาะค่ะ ก็เลยสิมาตัดมาเย็บให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันว่า อาร์มที่เพิ่นเอาไปติดตำแหน่งเสื้อกั๊กแต่ละคนแต่ละตำแหน่ง เพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหมค่ะเนาะผู้ลางคนก็สิบ่ทันรู้เดะว่า เฮ็ดแบบใดมันคือออกมาเป็นจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้ก็คือเราตัดตีนตุ๊กแกเนาะให้พอดีกับอาร์มที่เราปักออกมาค่ะ อาร์มที่เราปักออกมานี่เราก็เอาไปรีดก่อนเด้ค่ะ รีดเก็บมุมซะก่อนให้เรียบร้อยก่อน แล้วจั่งเอามาเย็บใส่กับตีนตุ๊กแกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเย็บตีนตุ๊กแกใส่ อันนี้ก็สิเป็นกรมการปกครองเนาะค่ะ เย็บ สิเย็บสองรอบเด้อค่ะสองรอบเนาะ เย็บริมก่อนรอบหนึ่งแล้วก็สิเย็บอีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นหนาถาวรของอาร์ม ฉีกเข้าฉีกออกก็สิได้ทนแหมค่ะเนาะอันนี้เดี๋ยวเบิ่งกัน แล้วก็สิมีอาร์มข้างหน้าสองชิ้น ก็สิมาเย็บติดตีนตุ๊กแกคือกันนะคะ ได้อาร์มออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ3ชิ้นเนาะอาร์มหลังโลโก้หน้านะคะ แล้วก็ชื่อและตำแหน่งของ กรมการปกครองของลูกค้านะคะเนาะปักชื่อพร้อม เราก็สิมาติดให้ลูกค้าเบิ่งติดให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันเนาะค่ะว่า ตีนตุ๊กแกเพิ่นติดจั่งใดเนี่ยค่ะก็สิเราก็สิเตรียมเสื้อไว้แล้วเนาะเตรียมเสื้อไว้แล้วค่ะแล้วก็มาติดตำแหน่งเอาเลย อยู่บนสะท้อนแสงนะคะ ติดในตำแหน่งที่สวยงามค่ะเนาะอันนี้เป็นไซส์ XL นะคะ จะตัวใหญ่นิดนึงไซส์ XL หน้าอก 46 ค่ะ ติดข้างหน้าสอง แล้วก็ติดข้างหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะ กรมการปกครอง ก็สิบ่สูงบ่ต่ำ อยู่ตำแหน่งที่สวยเนาะค่ะ สะท้อนแสงเฮาใส่แค่นิ้วเดียวเด้อค่ะ นิ้วเดียวค่ะ อันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าแล้วเนาะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเสื้อกั๊กแบบตีนตุ๊กแกค่ะ พร้อมส่งให้ลูกค้า